ออมเล็ตไม่เอาไปร้านยายไปซื้อขนม เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อูเขาซื้อตัวไม่สวยหรอกไป เร็วโอ้โหกำลังแย่งกับน้องเลยนะครับ มามาเอามา
บา
เกี่ยไปได้ไงอ่ะของพี่นะ
ย่าพ่อเอ็มออกมานี่เลย
<laughs> ไปวันนี้เราแกล้งน้องเฌอเบ็ทพอใจละ เอาของพี่มาได้ไงอ่ะ พี่เป็นคนซื้อมานะแม่อูเอามาเลย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ออมเล็ต ทำอะไรกันอีกแล้ว เฌอเบ็ท ตุ๊กตาปิกาจูของโปรดพี่นะ
น้องเบาๆลูก
ใครเป็นคนซื้อให้แม่อูเขาซื้อให้นะ
มาเดี๋ยวซื้อให้
แล้วหนูมาชอบปิกาจูตามพี่ทำไมเรา
ให้น้องก่อนหน่อยลูก มาก่อน
ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
ให้น้องก่อนลูกให้น้องก่อน
ไปไม่ต้องร้องพาไปร้านยายพาไปร้านยาย
เดี๋ยวหนูเพิ่งไปถ่ายคลิปไง
ไปร้านยายไปร้านยายก่อนไปโอ้ไปร้านยายไปไปร้านยายไป
ไม่ต้องซื้อมาเผื่อเฌอเบ็ทเลยนะ
อันนี้ของของพี่ไม่ให้เล่น เอาไว้บนตู้เลย ของพี่ออมเล็ตนะไม่ใช่ของน้องเฌอเบ็ท
ซื้อให้เอาไหม
ไปไป ออมเล็ตไปร้านยายกันถอดแว่นเลย
มามาเลือกซื้อใหม่มาซื้อใหม่
เดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่ไป
ไม่อยากรู้นะ
ออมเล็ตไม่เอาไปร้านยายไปซื้อขนม เดี๋ยว เดี๋ยวแม่โอ๊คเขาซื้อตัวไม่สวยหรอกไป เร็วพี่น้อง พี่น้อง
ไม่ไม่เอาตัวเหมือนมูนะไม่เอาเหมือนกัน
เหมือนกัน เอาเหมือนกัน
ออมเล็ตไม่ร้องน่าเกลียด
ไม่เอาเหมือนกัน
อ่าน้องอยากได้แบบนี้
ทำไมต้องเอาเหมือนพี่ทุกอย่างฮะ
น้องบอกว่าชอบอีมุยมากกว่านี้
มีพี่เหมือนไอดอล ไอดอล
เอาตัวอื่นเอาตัวอื่นไม่เอาปิกาจู
หมด
อ๋ออีมุยมันหมดหมด
มีมีมี
หมดป้าไม่ชาดูแล
ไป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 กับพ่อเอ็ม น้องไม่เอาไปหรอกน้องไม่ทำร้ายหรอกโหตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้
ป่าป๋าทุกวันที่น้องกอดมันมีแต่อะไรเปียกๆเหมือนน้อง เหมือนน้องจะถุยน้ำลายเหมือน
เออ
ให้ลูกเหมือนจะไม่ชอบ
วันหลังอ่ะวันหลังอ่ะเวลาได้มาก็เอาเก็บไปซ่อนไม่ใช่ไปถือเล่นทั้งวันไปไปร้านยายกันดีกว่าเอาสกูตเตอร์ไปใส่หมวกด้วย ใส่ผิดด้านแล้ว เอานี้ไว้ข้างหน้า อ่ะใส่เอาไว้ตรงกลางไหนดูดิน่ารักไหม <laughs> หมวกเด็กน้อย กันแดดนะช่วงนี้แดดร้อนนะตอนนี้ตอนเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปสกูตเตอร์ไปร้านยายกันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ออมเล็ตก็มาถึงร้านยายนะตอนปิดเทอมร้านยายเป็นไงบ้างไปดูกันดีกว่าป่ะเพิ่มให้อยากหยิบอะไรหยิบเลยยกเว้นสลามเพราะว่ามันเปื้อนมากเลยนะเล่นกี่ทีก็เปื้อนนะครับสลาม โอ้ ช่วงนี้ปิดเทอมนะ ร้านยายลงของเล่นอะไร ที่เป่าที่เป่าฟอง ของเล่นร้านยายเหลือเท่านี้แล้ว ยายบอกว่าเขาจะปิดสงกรานต์แล้วนะเลยช่วงนี้ของก็จะเหลือน้อยแล้ว ไม่ได้ตุนไว้เลย ออมเล็ตเลือกเลยนะลูกจะกินอะไร
ปืนฉีดน้ำแบบนี้ก็มีนะว่าเอ็ม
เออปืนฉีดน้ำอันนั้นเท่าไหร่สามสิบบาท
อยากได้สี
ออมเล็ตมีแล้วไม่ใช่เหรอที่บ้านอะฮะต้องสองกระบอกใหญ่ของน้องด้วย
ก็น้องมีสองลูกก็ต้องมีสอง
ไม่น้องมีอันนึงออมเล็ตมีอันนึงไง
ไม่ก็ที่โรงเรียน
อันนั้นไม่นับค่ะ กินอะไร ออมเล็ตบอกว่าของไม่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาปิดกันหมดแล้วนะ ยายบอกว่าไม่ได้เติมของไว้เลย เอาอะไรเอาไหน เขย่ามันก็จะมีเสียงไง นี่เขย่าด้านนี้ นี่อันนี้เขย่าด้านนี้
มันมีเสียงได้ไง
แต่แต่อันนี้ไม่มีเสียงแต่มันได้น้ำยาสบู่เยอะอันเนี้ย จะเอาไหน
ห้าบาทเองก็ยาวไปเยอะ
เออห้าบาทก็เล่นได้นาน เอาไหม
ฮะ
เอาแค่นี้นะ โอเคสามสิบบาท นะครับผม ให้น้องเล่นด้วยไหม แบ่งน้องไหม แล้วทำไมตุ๊กตาไม่แบ่งน้องอ่ะ ฮะ
ของ
อันนี้ได้อะไรได้อะไรขอดูหน่อย โอ้โห ได้อะไร เดี๋ยวลองไปเล่นที่สนามหญ้ากันนะโอเคไหมไปเดี๋ยวเราขับสกูตเตอร์กลับแล้วนะครับผมวันนี้ช่วงนี้ของร้านยายเขาก็ใกล้หมดแล้วนะเฮ้ยออมเล็ตเจออะไรอ่ะ
พี่กาจู
เฮ้ยไหนขอดูหน่อย โอ้โห กำลังแย่งกับน้องเลยนะครับ มามาเอามา
สิบบาท
ได้แล้วปิกาจูโอ้ไม่ต้องไปแย่งกันแล้วนะเอ้ยแต่อันนี้ทำไมไม่มีขนมปอแปะมีไหม
มันน่าจะอยู่ข้างใน
ลองดูดิมีไหม มีไหม ลองแกะดูดิมีไหม เพราะว่าทุกอันมันมีปอแปะนะอันนี้ไม่มี
ไม่ม
อ้าว <laughs> อันนี้ไม่มีปอแปะเลยเห็นไหม
ี
เออเขาลืมใส่ไม่เป็นไรยายไม่ต้องแกะมาหรอกอันเดียวเองป่ะ ไม่มีขนมปอแปะเลยเดี๋ยวเราลองไปบีบนะนะถือไว้ก่อนนะ
เอ็มขยะ
เออฝากยายไว้ฝากยายไว้ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันนะครับ ผมก็กลับมาจากร้านยายนะครับน้องเฌอเบ็ทก็มองพ่อเอ็มอยู่นะ ออมเล็ตมาเร็ว เดี๋ยวให้ออมเล็ตเอา ปิกาจูมาอวดน้องนะครับ นี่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 ออมเล็ตเร็ว นี่นี่ออมเล็ตเดินมา นี่นี่โอ้ยถือปิกาจูพี่ด้วยออมเล็ต โอ้ยออมเล็ตได้อะไรมาออมเล็ตเอามาดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ นี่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 มีลูกโป่งด้วยนี่ไปออกไปเล่นข้างนอกกัน
เล่นเหรอไม่เล่นหรอกเด็กนิสัยไม่ดี
ออกไปเล่นข้างนอกกันเออ ของพี่เอาไปได้ไงอ่ะของพี่นะ
ย่าพ่อเอ็มออกมานี่เลย
<laughs> ไปวันนี้เราแกล้งน้องเฌอเบ็ทพอใจละ เดี๋ยวเราจะเล่นกันสองคนนะรู้ไหม ออมเล็ตนั่งเล่นตรงนี้ดีกว่าโอ้นั่งตรงนี้ได้ไหม โอ้โหขี้นกลืมเลยครับผมมามาหาที่นั่งใหม่หาที่นั่งใหม่เอาตรงนี้ไหม เราจะเล่นไหนก่อน
แค่นี้
อันนี้เราต้องทำยังไงอะ
ต้อง
ฮะ
บีบหรือว่าเหยียบ
อ่ะเหยียบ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 ดิ
อะไรแบบนี้
ลายมันสวยมากเลยนะ
ใช่แต่แบบไม่รู้จักพวกนี้แต่รู้จักกันตัวเดียว
อ่ะกระทืบทีหนึ่งเบาๆ
มันเปื้อน
ดูนะครับ อุ้ยอุ้ยพอพอแล้วได้ยินเสียงแล้วนี่ได้ยินเสียงแล้ว
เย็นมาก
นี่ได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยเฮ้ยพองแล้วพองแล้วพองแล้วปล่อยไว้ก่อน
เย็นมาก เย็นมากเลยพ่อเอ็ม
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
คือเย็นมาก
อืม
เย็นนะ
ตัวเย็นมันเป็นมันเป็นแก๊สมันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะทำให้นี้มันใหญ่แล้วเป็นกระบอง โอ้ยแต่เย็นมากเลยนะ อ่ะเราเอาลูกโป่งมาที่ยาวมากเลยลูกโป่งสามสิบบาทขอดูหน่อย
โอ้โห
นี่ลูกโป่งสามสิบบาทยาวกว่าแขนอีกนะไอ้ลองยืนนี่
ดูดิ
โอ้ยาวเลยเข่าอีกนะอ่ะแกะเลยในนี้ก็โตวันโตคืนนี่โตพอละเป็นกระบองละยัง ยังยังยังบวมอยู่เลยนะยังบวมอยู่เรื่อยๆอ่ะเอาเลยแกะ โอ้โห เอาขยะมาขยะมาขยะไปเก็บขยะมา
อยากได้เซเวอร์
มามามาเอามาขยะมาขยะมาเอาเลยลองเป่าสิลมแรงๆอย่างนี้น่าจะเป่าแล้วไปไกลแน่อ่าหมุนแล้วหมุนแล้วอ้าว ยังไม่ทันเล่นเลยพังแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเวลาซื้อเนี่ยชอบหลุดง่ายหัวมันเนี่ยโอ้โหตอนนี้อันนี้ตึงมากแล้วตึงไม่ตึงลองดูนะ <laughs> เอาลุย ลุยลุยเสียไปเสียไป เอามาอ่าหมุนไหมหมุนไหมหมุนไหม หมุนหมุน
อันแรกหมุนก่อนแล้วต่อไป
อ่า อ่าหมุนเลยแรงๆเอาไปไม่เป็นไร
ลมมัน
โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เป่าวะเป่าบ้างเป่าบ้างดิ อ่าลองเป่าบ้างดิโอ้มีรูเล็กรูใหญ่นะ โอ้รูเล็กก็เล็กจริงๆนี่ ออมเล็ตเล่นไม่เป็นเลยอ่ะมันเล็กมากเลย
อัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เอาออมเล็ตเล่นเลยออมเล็ตเล่นเลยหมุนหมุน นี่เวลาเล่นนะ เราต้องทำอย่างนี้นะ
เอาปิกาจู
นี่ทำอย่างนี้นะ แต่เราทำอย่างนี้นี่เห็นไหมอันนี้ให้ลมเป่านะนี่ เห็นไหม
โอ้
<laughs> อย่าให้เข้าปากนะ
เฮ้ยลืมไปดูไข่นี่
เราไปดูไข่นกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปดูเดี๋ยวชาร์จสกูตเตอร์ก่อน โอเคนะครับก็เป็นคลิปที่เราไปร้านยายมาใช่ไหมวันนี้แล้วเราก็แกล้งน้องเฌอเบ็ทให้ร้องไห้นะเพราะน้องเฌอเบ็ทชอบแย่งตุ๊กตาปิกาจูของพี่ออมเล็ตนะ
อืม
ครั้งหน้าเราจะไปแกล้งน้องเฌอเบ็ทใหม่คลิปนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับออมเล็ตสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ เอาของพี่มาได้ไงอ่ะ พี่เป็นคนซื้อมานะแม่อุเอามาเลย ของพี่นะ
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
โดนยึดอีกแล้วเนี่ย โดนยึด โดนยึดแล้ว พี่ซื้อมาเอาคืนพี่เดี๋ยวนี้ ขอหรือยังเอาของเขาอ่ะขอยัง
ขอพี่พี่เอาไหนก่อนเร็ว
ขอดีๆก่อน
อ่ะ ขอหน่อยค่ะ
ขอสวยๆ เอาเล่นด้วยกันนะโอเค ออมเล็ตทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่นกับน้องเลย